สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผม Zyo นะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ 5 เล่มนี้นะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของ position size ฮะ position size ผิด จิตพังครับ จิตหรือว่า psychology พังเลยนะครับ มันพังทั้งยวงพูดง่ายๆคือพังทั้งระบบเลยครับนะฮะ ได้แรงบันดาลใจมาจากนี่ฮะ Trading Composer นะครับ Twitter แกบอกว่า ถ้าคุณเข้าเทรดด้วย position size หรือจำนวนเงินที่คุณไม่สามารถที่จะ ควบคุมอารมณ์ได้ครับ หรือคุณเข้าไปด้วยจำนวนเงินก้อนที่ จิตใจมีความหวั่นไหวนะฮะ คุณจะเกิดอาการนี้ครับ คุณจะบริหารการเทรดด้วยความกลัวครับ1นะ2คุณจะเกิดอาการแพนิคครับเมื่อราคาหุ้นมันวิ่งสวนทางคุณ แล้วก็ 3 คุณจะต้องทำร้ายตัวเองครับ หรือไม่ก็แปลไป shooting yourself in the foot คือประมาณว่า เอาปืนมายิงตีนตัวเองพูดง่ายๆแปลภาษาไทยนะ ประมาณว่า ขาดทุนแบบโง่ๆอ่ะหรือว่า ในที่ผมเขียนหนังสือเรื่องวินัยนักเทรดก็ประมาณว่า unforced error เป็น error ที่ ไม่ควรเกิดอ่ะ ถ้าคุณอยู่เฉยๆคุณก็ไม่พังนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ คุณ Trading Composer บอกไว้ ผมว่าดีนะ ผมเองเนี่ยตอนแรกผมก็ ยอมรับว่าผมไม่สนใจเรื่อง position sizing เลยนะ การแบ่งเงินซื้ออะครับ คำว่า position sizing คือมันจริงๆคำนี้มันสามารถที่จะอธิบายในแบบที่ซับซ้อนเลยนะ ซับซ้อนในแบบที่ภาษาคณิตศาสตร์เลยก็ได้นะ แต่ผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ ผมเรียนวิศวะแต่ว่าใจผมนั้นคือความรู้ผมต่ำต้อยมากนะ <laughs> ผมชอบอะไรที่มันง่ายๆนะฮะ เรียนจบมาด้วยการเป็นเด็กหลังห้องนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมแทบจะไม่เอาความรู้อะไรมาใช้นะ การคำนวณเนี่ย ในสุดแล้วผมต้องการอะไรที่มันง่ายสุด position size ในมุมมองของคนง่ายๆโง่อย่างผมเนี่ยคือว่า แบ่งเงินซื้อ ให้ถูกต้องครับ ให้เหมาะสมตามอารมณ์ตัวเองครับเนี่ย position sizing ผมนะคือ แบ่งเงินซื้อ ตามอารมณ์ตัวเอง แบ่งเงินซื้อในแบบที่ ในจำนวนเงินที่ว่าไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไป คือถ้ากำไรเราก็มี impact ต่อการเติบโตพอร์ตตัวเอง ไม่น้อยเกินไป ถ้าน้อยเกินไปก็รู้สึกว่า มันก็ ไม่ควรค่าการเสียเวลานะ แต่ถ้ามากเกินไปแล้วก็เกิดความหวั่นไหวแต่ทั่วไปเนี่ย คือ อารมณ์ที่ position sizing มากเกินไปเกิดตอนไหนครับ เกิดตอนที่ คือจริงๆ ตอนที่คุณซื้ออ่ะ คุณจะไม่มีทางเกิดความกลัวอะไรหรอก เพราะว่าคุณเข้าด้วยความโลภใช่ไหม ความโลภคุณอยากรวยเร็ว คุณคิดว่าจังหวะนี้ คุณชนะแน่ มันเป็นอาการที่ว่า over confidence นะ over confidence กลัวตกรถ มั่นใจเกินเหตุเนี่ย สิ่งนี้แหละทำให้คุณ เข้าด้วยเงินก้อนใหญ่หรือไม่ก็คุณอาจจะ อยากจะแก้แค้นนะอารมณ์ over confidence เทรดด้วยความโกรธเนี่ย หรือไม่ก็ด้วยความโลภ อารมณ์ล้วนๆครับ จุดเริ่มต้นของการ position sizing ที่ผิดเกิดจากอารมณ์ครับ หรือเป็นไปได้ไหมเกิดจากความไม่รู้ ก็เป็นไปได้นะบางคนมือใหม่บางคนอาจจะไม่คิดว่าเงินก้อนนี้มันซื้อด้วยเงินก้อนนี้มันมากเกินไปก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครก็ตามที่เทรดมามากพอเนี่ย คุณจะ รู้แล้วว่าจำนวนเงินที่มันเหมาะสมกับคุณแหละแต่ว่า สมมติคุณ มีเกณฑ์นะว่าซื้อตัวหนึ่งได้สัก 100,000 บาทเนี่ยแต่มี คุณพลั้งเผลอหรือคุณ ใช้อารมณ์คุณเกิดความแบบ เหมือนกับหุนหันพลันแล่นอ่ะ กดไปสัก 200,000 เนี่ยกดไปสัก 300,000 เนี่ยซึ่งมันมากกว่าเกณฑ์ที่คุณตั้ง 2-3 เท่าเนี่ย อาการตอนแรกอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเข้าทำถูกแล้วเพราะมันอะไรก็ตามไม่ว่าอารมณ์ความโลภ ความโกรธหรือไม่ก็เป็น ความมั่นใจเกินเหตุเนี่ย มีแน่นอนครับความแรกคุณมั่นใจแต่สักพักหนึ่งอ่ะ เมื่อราคา มันวิ่งสวนทางคุณฮะ เมื่อนั้นแหละครับ คุณจะเริ่มกลัวละ ความกลัวจะเกิดขึ้นตอนที่ ราคาหุ้นมันวิ่งสวนทางแล้วก็พอร์ตคุณเริ่มติดลบ เงินที่คุณพอร์ตในการเข้าหุ้นตรงนั้นมันติดลบอะแดงอะแดง แดงจากลบ 1% เว้ยดูเงินเอาโหยเข้า ถ้าเข้า 200,000 ก็ 1% เท่าไหร่ 2,000 ใช่ไหม ลงไป 5% เริ่มละ เท่าไหร่ 10,000 บาทใช่ไหม 10% 20,000 บาท ผมตีง่ายๆนะง่ายๆคือถ้าเข้า 200,000 ใช่ไหม 200,000 ก็ 1% 2,000 ใช่ไหม 5% ก็ 10,000 คร่าวๆนะ 10% ก็ 20,000 เนี่ยคือ มันเยอะขึ้นเลยคุณรู้สึกว่าเหงื่อเริ่มแตกแล้วเหงื่อเริ่มแตกแล้วเนี่ยในที่สุดครับ คุณจะ panic ครับ panic เมื่อราคามันลงหนักๆแล้วคุณขาดทุนเยอะมากขึ้น จริงๆบางทีอ่ะ คุณอาจจะมีระดับตัดขาดทุนแหละ ถือว่า 10% แล้วกัน แต่ตอนที่ คุณเห็น การขาดทุนเงินก้อนมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่คุณก็ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวเว้ย คุณจะไม่เป็นตัวตัวเองครับคุณจะเริ่มเกิดอาการที่อารมณ์มันตามมาครับเนี่ยอารมณ์ตามมาจบลงอะไรครับ ทำร้ายตัวเองหรือจบในแบบที่ unforced error ครับ อันตรายนะครับ position sizing นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันเป็นอะไรที่คุณ handle ได้นะ เพราะว่านี่ผมชอบแบบนี้นะคือ มนุษย์เราอะ ไอกระบวนการเทรดเรานะมันจะประกอบด้วย 3 ส่วนคือ method นะ method risk management หรือว่า position sizing นะวงสีเหลืองแล้วก็ อีกวงหนึ่งคือ psychology ครับ ที่สุดแล้วเนี่ย คุณต้องหา sweet spot คุณให้เจอครับตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นการความลงตัวระหว่าง method ระหว่าง risk management และก็ psychology คุณครับ ต้องลงตัวนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมาเงี้ยเริ่มต้นมาเนี่ยยิ่งเราไม่รู้หรอก ผมว่านะนักเทรดมือใหม่ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองถูกควบคุมด้วย psychology เพราะอะไรครับ เราคิดเสมอว่า ฉันเอาอยู่ไง ฉันควบคุมตัวเองได้ แต่ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ว สิ่งที่มันขับเคลื่อนคุณน่ะ ไม่ใช่ตัวคุณหรอก มันเป็นความคาดหวัง มันเป็นความโลภ มันเป็นความเชื่อ มันเป็นปมคุณฮะ <laughs> ปมคุณแหละ แต่คุณไม่รู้ว่ามันเป็นปมไง คุณเข้าได้ปมครับ ปมนำ ถ้าอยากรวยเร็วใช่ไหม คุณจะจัดหนักเลย คุณจะละเมิดสิ่งเนี้ย risk management คุณจะทุ่มเลย all in เลยครับ แล้วก็อะไรครับ method เอา method ใช้ด้วยการ all in สุดท้ายก็พังครับ แล้วก็กลับมาเนี่ยฮะ psychology พังครับ เริ่มต้นด้วยความโลภก็คือมนุษย์เราอะ นักเทรดนะ เข้าซื้อด้วยการ มองโลกในแง่ดีครับเนี่ยผมเขียนเลยนะ เราเข้าซื้อด้วยการ ซื้อ เดี๋ยวนะ ซื้อ ด้วย มองโลกในแง่ดีครับ ขาย เพราะ มองโลกในแง่ร้าย ในแง่ร้าย ฮะ เนี่ยฮะ คือตอนซื้อเราโลภแหละโลภใช่ไหมโลภ โลภ มีความโลภมีความหวังครับ มีความหวัง แต่ขายเพราะอะไรครับ กลัวครับ กลัว หมดใจ นะฮะ แบบนี้ฮะ ทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมครับ การเทรดคุณ มันถูกบังคับด้วยตัวนี้ครับ ผมให้นะจริงๆอ่ะ นี่ครับ psychology อ่ะ มันควบคุมหมดเลยนะ มันควบคุมทั้ง method มันควบคุมทั้ง risk management ฮะ มันเป็นเหมือนการชักใยครับ เป็นการชักใย ในแบบที่คุณไม่รู้ตัวครับเนี่ย ด้วยเหตุนี้เองครับที่ผมเขียนในเล่มวินัยนักเทรดคือว่า คุณต้องเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจตัวเองครับ อะไรเป็นตัวกระตุ้นให้คุณต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ ทำไม กฎ ที่คุณเรียนรู้มาหรือหลักการที่คุณเรียนรู้มามัน มักจะใช้ไม่ได้ เพราะว่า psychology คุณเริ่มต้นผิด psychology มี impact ต่อกระบวนการเทรดการตัดสินใจของคุณเยอะมาก psychology ผิดปั๊บเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงการใช้ method ส่งผลไปถึงการใช้การบริหาร position sizing ส่งผลไปถึงการคิดถึง การบริหารความเสี่ยง พังครับพังเลย psychology ผิดมันก็เหมือนกับการที่คุณกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดครับ แต่ทั้งนั้นนะมันเป็นสิ่งที่ มันนำมาทำมากเลยนะเรื่องของ psychology จิตวิทยาการเทรดเนี่ย คือ อธิบายเข้าใจกันยาก แต่ในสุดแล้วเนี่ยผมว่านะ ถ้าคุณเทรดมามากพอ ถ้าคุณเจ็บมามากพอเนี่ย ถ้าคุณเจอ ตัวที่มันแบบลุกโดดให้คุณ เจ็บจี๊ด ซีดสุดขีดอะ แล้วคุณคิดว่าไม่ไหวแล้วฉัน อย่างเขียนเล่มนี้ผมเขียนชอบเรียกว่าจุดที่มันชำระล้างอะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเออจริงๆว่า psychology แม่งสำคัญมากเลยเว้ย ดังนั้นนะครับ เรื่องที่ผมพูดมานี่มันก็เป็นสิ่งที่ มือใหม่เนี่ยเข้ามาใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะทำไมผมพูดเรื่องนี้จังเลย แต่ว่า ผมมั่นใจว่าใครก็ตามที่อยู่ในตลาดมาพอสมควรและโดนนะโดนตลาดเล่นงานนะให้รู้สึกว่า ตลาดเล่นงานให้รู้สึกว่า ตลาดมันไม่ง่ายเว้ยแล้ว จริง ๆ แล้ว method มันไม่สำคัญสำคัญน้อยมากเลยเนี่ย คนกลับมานะกลับมาเรียบเรียงให้ดีครับเรียบเรียงให้ดีว่า กระบวนการขั้นตอนคุณเอาอะไรนำและก็อะไรสำคัญที่สุดของคุณนะครับ แนะนำให้ลองอ่านเล่มนี้นะครับวินัยนักเทรดนะ มันเป็นสิ่งที่ผมเจอเองไงแล้วผมก็เอามาขยายความมาอธิบายให้คุณได้เห็นเข้าใจว่าเออเนี่ยจริงๆนะทำไมวินัยอ่ะ นักเทรดที่เก่งๆอ่ะที่เขาสำเร็จเขาบอกว่ามันสำคัญมาก แต่ว่าไม่มีใครเขียนว่าทำไมวินัยจึงสำคัญ ผมก็พยายาม ใช้ความรู้ที่ผมมีนะแล้วก็ใช้ทักษะในการค้นหาความรู้และทักษะในการเอามาสรุปเอามาขยายความมาเล่า มาเปรียบเทียบให้ท่านได้ฟังเห็นให้อ่านให้เห็นภาพง่ายๆให้ท่านได้อ่านกันง่ายๆนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก position size ผิดนะ ปัจจุบันผมเองก็ เข้าใจแล้วครับ position size ผมจริงๆ มันก็ผมเจอ sweet spot ตัวเองนั่นแหละ ซึ่ง sweet spot ผมเนี่ย position size ผมไม่ใหญ่นะ position size ผมเล็ก แต่ผมเน้นในจังหวะของการหมุนรอบที่เยอะ นี่เป็นสิ่งที่ผมเจอนะ เพราะมันเป็นจำนวนเงินที่ผมมองว่าเออเนี่ย ก้อนเนี้ย Impact มันมีมากพอแหละต่อการปั้นพอร์ต แต่ถึงกระนั้นอ่ะ ถ้าถูกทางอ่ะ โอกาสปั้นพอร์ตให้เติบโตก็มี ถ้าผิดทางเนี่ยนะ ถ้าเจอหุ้นตัวหลอกเนี่ย ผมเสียผมก็จิตผมไม่พังไง psychology ผมไม่พังไงเนี่ย คุณต้องหาให้เจอนะตรงนี้สำคัญมากจุดตรงกลางเนี่ย อย่ามุ่งเน้นที่ method อย่างเดียว แต่จงมานี่ก่อนครับ เริ่มต้นที่ psychology ก่อนนะ รู้จักตัวเอง รู้จักแรงกระตุ้นตัวเอง รู้จักจุดอ่อนตัวเองทำไมตัวคุณจึงเป็นศัตรูตัวร้ายตัวเองครับ ก็ ขายหนังสือเต็มที่นะวันนี้คือเล่มนี้ฮะวินัยนักเทรดนะครับ มีขายที่เซียวบุ๊กนะเพจเซียวบุ๊กที่เดียวนะฮะ เท่านี้นะครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ